โอเคมา สวัสดีครับผม <laughs> LizardFirst มากลับมาเออกับเกม อาร์ วี ที่เราไม่ได้ลงมา ห้า สี่ ห้าปีอะ <laughs> มีคลิปเดียวแล้วก็หายไปเลยมาวันนี้เราจะมาสุ่ม skin อาจารย์โกโจกันเออแม่งช่องเฮียนี่จะไม่ทำอะไรนอกจากสุ่ม <laughs> กาชาแล้วเลย สุ่มแม่งคิดว่าอะไรกันสุ่มในกาชา เดี๋ยวค่อย กำลังคิดว่าจะลงไมค์ครับอยู่แต่ไว้ก่อนแล้วกันมาวันนี้เราจะมาสุ่มโกโจ ตอนนี้เรามีเหรียญเล่นฟรีอยู่ยี่สิบห้าอันนะจะได้ไหมงั้นเรามาสุ่มกันก่อนเลยยี่สิบห้าอันไป อีกแปดอันไปเลย เอ้ยเมื่อกี้กดอะไรเอ้าเมื่อกี้กดสิบรอบเออไอ้เหี้ยกดผิด เลยได้เก้ารอบกดไปสุด ไอ้เหี้ยกดผิดเมื่อกี้โอ้ยโอ้ได้กลางนาเขตมารอบนึงโอ้ได้อีโมจิก็เจ้ามาไปเลย กดให้หมดจะหมดละ เริ่มเลยเมื่อกี้เราส่งไปแล้วร้อยเก้าสิบกว่าคูปอง let's go ไม่ต้องแสดงอีกไปเลย ปึ๊บโอเคไม่ได้ ไปอีก โอเคไม่ได้อีกสามสิบสามครั้งการันตีกลางอาณาเขต ไม่ได้ แลกเลยฟรีก่อน สุ่มเลย ปึ๊บโอเคเกลือ ขอบคุณมาก กดใหม่ let's go เกลือ อีกสามครั้งข้อเสนอพิเศษ อีกแค่สุ่ม อีกสามครั้ง ยังไงอีกสามครั้งไปเลยกลางเขต วิญญาณส้ม ปึ๊บ โอเคถ้าเต้นอิมจิ โอเคจัดไป สุ่มเลย แบบเร็วๆ แบบเร็วๆ แบบเสียตังค์แบบเร็วๆด้วย เกลือ โอเคเกลือ อีก ปึ๊บ โอ้ยกลางเขตเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ โอเคโอเคเลยสองอย่างสุดท้าย ใช้นี่ให้หมดก่อนแล้วกัน ปึ๊บ โอเคเกลือ ปึ๊บครบครบ โอเคไปปึ๊บ เกลือ <laughs> เกลือยิง เกลือมาแลกเกลือเอาเล่นห้ารอบไม่ได้โอเค กดสิบรอบไปเลย ไม่ได้ อีกสิบรอบ ไม่ได้โอเคแลกเล่นฟรี ปึ๊บ กดรัวๆโอ้โหเกลือที่หาย อีกทิ้งได้ไหมไม่ได้ งั้นก็กดแม่งไปเลย ปึ๊บ โอเคยังไงเราก็ต้องเหมาหมดเพราะเราจะปุ่มกด โอ้ได้โกโจแล้วอ่ะ เอ้ยโกโจซาโตรุไอ้น้อง เสียไปสามพันได้โกโจแล้วแต่ว่าเราจะเอาปุ่มกดเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละไอ้น้อง เล่นต่อ ในแปดครั้งงั้นก็นี่เลย ขอมาเร็วๆหน่อยไอ้ <laughs> เร็วๆหน่อยเพื่อนเร็วๆหน่อย โถไอเราก็เตรียมมาซะเยอะมากเลยเอาไว้เล่นกับ ไว้ส่ง skin อื่นก็ได้ โอเคได้แปดรอบ ไปเลยปุ๊บมาดิโอ้โห มึงเอากูสุดว่ะเฮ้ย มึงเอากูสุดว่ะ มึงเอากูสุดว่ะเฮ้ย งั้นก็แปดรอบห้ารอบงั้นไปห้ารอบ การเขต แม่งเอากูสุดจัด สองรอบ มึงเอายันหยดสุดท้ายเลยเออเหี้ยเกิน เอาสามครั้งกดทีละครั้งแล้วกันเปลือง เอาไม่ได้ แลกเลยฟรีไอ้เหี้ยสรุปกูกูเสีย กูเสียอีกครั้งหนึ่งอีกกระป๋องใช่ไหมโอเคกูว่าแล้วไป ปึ๊บได้แล้วไอ้น้องกลางอาณาเขต ฟึบเรียบร้อย แล้วก็ กูว่าต้องอาจจะต้องเคลียร์ เราจะต้องเคลียร์ของในคลังออกนะเดี๋ยวเพื่อน skin เดี๋ยวเพื่อนเต็มเหมือน เมื่อก่อนโอเคไม่เต็ม skin โกโจ ไหนโกโจซัตลูดมานี่ กดรับเลยยืนยัน
領域展開。
เยยเซนไค มูเรียวคุชิ
無料空所。
กลางอาณาเขตพรมแดนไร้เขตเอ้ยอย่ามาแล้วไอ้น้อง สุดหล่อ เฮีย ฟ้าแดงลงกันเป็นมูราสกิ ปิ้ว ไอ้น้องสุดโหดอวดเพื่อนเลยเสียไปเท่าไหร่ประมาณอ่าห้าร้อยแปดสิบเอ็ดนะลบกับตอนนี้เหลือก็เสียประมาณสามพันเก้านะถูกอยู่นะเออ น่าจะสามพันเก้าแล้วประมาณนี้แหละ ถูกอยู่ถูกอยู่คุ้มคุ้ม แต่ไม่ต้องถามว่าจะเอายูจิไหมไม่เอาเด็ดขาด พอ ไม่อยากได้ตัวประกอบ โอเคมาเดี๋ยวต้องไปทดลองก่อนแล้ว
領域展開。無料空所。ほい、お土産は期待するな。へへへ。ほら、来いよ。見つけたぞ。無限だ。
First blood.
せーの。術式反転。赤。
You have defeated an enemy.
ふっふん、お目が高い。無限だよ。挙式。紫。ふっふん、お目が高い。
無限。情けは無用。無限だよ。
Ultimate.
ま、好きな地獄を選んでよ。
Double kill.
挙式。
Triple kill.
紫。ここ、弱いんだって。
Quad kill.
挙式。
Mega kill.
紫。危機感の結構。
Mega kill.
ここ、弱いんだって。
Mega kill.
無限。
Mega kill.
ここ、
Mega kill.
弱いんだって。
Our middle lane tower is under attack.
なんだこの岩の。
Executed.